สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Mini World Block Art นะครับ กับเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชัน.48 นะครับ นี่อัปเดตมา 2 ครั้งแล้วนะ แต่ว่าในมือถือยังไม่อัพครับทำให้เกิดปัญหาเลยนะ ก็คือ ผมไม่สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ ต้องรอให้เวอร์ชันมือถือมันอัปเดตก่อนนะ แต่นี่เหมือนเขามาทดสอบในเวอร์ชัน PC ก่อนครับนะเดี๋ยวเวอร์ชันมือถืออาจจะ delay ประมาณวัน 2 วันนะครับ ตอนที่อัพคลิปนี่ก็น่าจะเล่นได้แล้วล่ะนะ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับสวนนะสวนมี background ขึ้นมาครับทำให้มันดูสดใสน่ารักมากขึ้นนะมีดอกทานตะวันโผล่มานั่นเองนะทุกคนนะ อย่าลืมมารดน้ำดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะครับเลเวลไอ้เจ้าต้นตะบองเพชรเนี่ย มันค่อนข้างจะมีผลนะทุกคนนะก็คือมันมีผลกับตรงนี้ครับเวลาเราเปิดถั่วเปิดอะไรอ่ะ ของที่ได้ครับมันจะเริ่มเลเวลสูงขึ้นมันก็จะได้ของดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มเล่นใหม่อ่ะไม่ต้องพยายามไปเปิดไอ้ลูกนี้นะไอ้ลูกที่แพงๆพวกนี้ยังไม่ต้องรีบเปิดครับเพราะเปิดออกมาก็ได้ของกากครับต้องรอให้เลเวลเยอะๆหน่อยครับสักเลเวล10อะไรเงี้ยค่อยเริ่มเปิดกันนะเท่าที่ผมทดสอบมาแล้วนะจริงๆหลายคนก็พูดตรงกันครับเลเวลน้อยเนี่ยเปิดออกมากากตลอดนะ โอเค สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในเวอร์ชันนี้เนาะเราก็ จะมาสร้าง map กันนะ เริ่มจากนะครับทุกคนครับเข้ามาที่ตรง Resource Library ตรงนี้นะครับทุกคนนะเขาบอกว่าเขาขยายช่องเก็บนะ ขยายช่องเก็บก็คือ จะเก็บได้50 ชิ้นอะไรเงี้ยประมาณในช่องหนึ่งก็จะเก็บได้ประมาณ50 ชิ้นนะครับ ประมาณนั้นนะเขาบอกว่าประมาณนั้น ทีนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะก็คือ ตรงนี้ครับในแกลเลอรี่นะครับผมคลิกเข้ามาตรงแกลเลอรี่ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็น Resource Gallery ที่จะมีคนเอาของมาขายเห็นไหม มีตู้โคคาโคล่งโคล่านะครับบางอันก็ฟรีบางอันก็เสียตังค์นะเนี่ยอย่างคลิกเข้าไปดูครับ อันนี้ฟรีนะตู้โคคาโคล่าตรงนี้ฟรีครับสามารถโหลดแล้วก็เอาไปลงใน map เราได้นะครับเห็นไหม มีคนกดไลค์29 คนนะครับ มีรถด้วยโอ้โหมีคนทำรถขายด้วย มีหลายแบบเลยด้วยดูทุกคนไอ้เท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เป็นรถสปอร์ตนะครับเป็นรถสปอร์ต ฟรีเหมือนกันอันนี้ฟรีเหมือนกันอ่ะ ทีนี้สิ่งที่เขาเพิ่มมาให้นะครับเข้ามาที่ category ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็ฟิลเตอร์หน่อยครับเราฟิลเตอร์หน่อย กดฟิลเตอร์ข้างบนตรงนี้นะครับไปกดผิดอ่ะเสร็จแล้วมันจะมีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับใน section จะเป็น Official นะอันนี้เวอร์ชันใหม่ถึงจะมีนะเวอร์ชันเก่าจะไม่มีครับเสร็จแล้วก็กด confirm นะ เยี่ยม สรุปผมเข้าไปดูใน ฟิลเตอร์ Official เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนนะแต่ในมินิกัปตันดันมีครับเนี่ยตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาเพิ่มขึ้นมาครับให้เราเอาไปใช้ได้ครับแต่ปรากฏว่านี่เขาขายตั้ง300ถั่วครับ แล้วดูอย่างตัวอย่างเงี้ยที่แรกผมก็นึกว่าเขาจะให้เราใช้ฟรีแล้วเขาบอกดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนี่ปรากฏว่า40เหรียญ อะไรของมันวะเนี่ยเกมนี้เนี่ยดูครับเนี่ยตัวเนี้ยทำมาใหม่ครับเอามาโชว์ในเพจเราก็นึกว่าจะเปิดให้เราใช้ได้300ถั่ว เนี่ยตัวช้างนี่อีกตัวช้างนี่ก็อีก32ครับดูมันทำ32นี่ก็ประมาณ20บาทไหม1.6ไงประมาณ20บาทนี่ครับตัวใหม่ที่เขาทำมานะคืออัปเดตมาเนี่ยเพื่ออัปเดตตัวใหม่พวกนี้มาแต่ไม่ได้ให้ใช้เราใช้ฟรีครับให้เราเสียตังค์ครับอันนี้ก็10บาทครับตัวเต่าเลยนะ ทุกคนดูด้านซ้ายมือเห็นไหมจะมีเต่าหน้าตาโง่ๆอยู่ตัวหนึ่งครับแล้วเหมือนจะแบบใส่ของได้นะ <laughs> อันนี้เขาให้เราดาวน์โหลดได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ตั้ง499ถั่ว เนี่ยดูครับนึกว่า แบบจะเอามาให้เราใช้ฟรีได้ ปรากฏว่าไม่ฟรีเทสเปล่านะเทสเปล่า โอเคถ้างั้นเวอร์ชันนี้ ก็ถ้าใครอยากจะเติมตังค์อยากจะลองไปเล่นได้ก็ลองดูนะครับ search ไอ้ username 1000นะก็คือมินิกัปตันก็คือเป็นตัวแอดมินของเกมเนาะ แล้วก็จะมีขายอยู่ในนี้ครับไม่ได้อัปโหลดเข้ามาตรง โหมดฟรีอ่ะแย่ๆ เอามาขายเฉยเลย <laughs> เซ็ง ซึ่งวิธีการใช้งานก็เงี้ยอะสมมุติว่าผมจะโหลดให้ดูทุกคนผมก็ไปตั้งค่าฟิลเตอร์ใหม่ไม่เอาอละแล้วก็เลือกเป็นฟรีนะ ปึ๊บเข้ามาครับนี่ก็จะเป็นของฟรีที่มีหลายคนทำไว้นะ ดูครับตัวแบบนี้ครับ แพ็คนี้มี3ตัวนะนี่มีตัวแบบนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวแบบนี้ตัวหนึ่งนะ ตัวแบบนี้อีกตัวหนึ่งครับเป็น figure นะก็ดาวน์โหลดได้ครับดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ใน ตรงนี่แหละ main library ของเราครับเราก็เอามาใช้ได้ครับเหมือนไอตัวเนี้ยที่เราสร้างไว้เนี่ยนะ หรือใครจะเอามาตั้งเป็นโมเดลก็ได้นะ เนี่ยตรง initial appearance ตรงนี้ครับสามารถ custom model ได้แล้วก็เลือกโมเดลได้นะครับ ไอตัวที่เป็นแบบ miniature library มันก็จะมีให้เลือกได้ครับเราสามารถเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้แบบเนี้ยนะทุกคนแบบเนี้ยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย